สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการใช้งาน VNET นะครับ ในหัวข้อ Mapping Data นะครับ ทั้ง Bit และ Word นะครับ สมมุติว่าผมมีโรงงานที่ 2 อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับค่อนข้างอยู่ค่อนข้างไกลกันนะครับ อยู่คนละ โรงงานนะครับ อยู่คนละพื้นที่หรือคนละจังหวัด สมมุติว่าผมทำการกดบิต ฝั่งโรงงาน 2 ให้โรงงาน 2-1 บิต on ด้วย เป็นต้นนะครับ หรือผมกดฝั่งตรงนี้บิต on แล้วฝั่งนี้ก็ on ด้วยนะครับ เป็นต้น หรือว่าผมจะกด Data ฝั่งนี้ มีการเปลี่ยนแปลงให้ Data ใน PLC ฝั่งนู้นมีการเปลี่ยนแปลงด้วยข้ามกันเลยครับ ตัวนี้วิธีการนะครับ วิธีการเราก็มาทำการที่ PLC 2 ก่อน ครับผมก็จะสร้าง Data มาทดสอบนะครับ โอเค สร้าง Data มาทดสอบนะครับ เป็น ทำการ map นะครับ map data นะครับ ตั้งชื่อว่า map data นะครับ อย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วเราก็มาดู Data กันตรงนี้ ผม new tag แล้วนะครับ ผมใช้ เป็น M นะครับ M สัก 3,000 แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็น อยู่ใน คอม1นะครับ เป็น PLC นะครับของ Wecon นะครับ หรือเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง Wecon เสมอไป ขึ้นอยู่กับว่า VBox เชื่อมต่อกับเราอยู่ M นะ ผมใช้ M 3000 on อย่างนี้นะครับ Read and Write นะครับ นะครับ ผมก็ ทำการโอเคไปก่อน นี่คือ M 3000 นะครับ ใน Factory 2 นะครับ อยู่คนละโรงงานกันนะครับ จากนั้นผมก็สร้าง Word นะครับ เป็น D 3000 นะครับ ในคอม 1 นะครับ ตั้งเป็น Word D เป็น Word นะครับ คอม 1 ต่อกับ PLC Wecon นะครับ หรือ PLC อะไรก็ได้นะผมตั้งตัวเลข 3,000 จะได้จำง่ายนะครับ โอเค อันนี้คือผมสร้างต้นทางนะครับ ก็คือ D ตัวนี้ D 3000 กับ M 3000 ต้นทางนะครับ หรือ M อะไรก็ได้ ต่อมาผมก็สร้างปลายทางลับนะครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งกลุ่มหรือจะไม่ตั้งก็ได้จะตั้งใหม่นะครับ ผมตั้งกลุ่มเป็น map นะครับ data ตั้งชื่อไว้ก่อนจะได้จำง่าย นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะก็มาดู map data ตรงนี้ ผมก็ add นะครับ data เป็น M 3000 เหมือนกันหรือ M ตัวอื่นก็ได้แต่ตั้งผมตั้ง 3,000 จะได้จำง่าย อยู่ในคอมนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ PLC อีกตัวหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ อยู่อีกที่หนึ่ง ก็ตั้งเป็น M นะครับ M 3000 หรือไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ M 3000 หรือเหมือนก็ได้จะได้จำง่ายนะครับ Read and Write ตามนี้เลยนะครับ ก็กดโอเคไป ดี off อยู่นะครับ on ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ off ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็มาตั้งค่า add ขึ้นมาใช้เป็น Data มาครับ เป็น D 3000 เช่นกันนะครับ หรือ D ตัวอื่นก็ได้ คำนี้นะครับ เป็น Word นะครับ แล้วก็ใส่เป็น D นะครับ D อะไรก็ได้ 3,000 จาก PLC เนี่ย PLC ตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อเดียวกันนะครับ โอเค ไม่จำเป็นต้องอยู่ในจังหวัดเดียวกันนะครับ โอเค ก็กดโอเค ตัวนี้ D 3000 ตัวนี้ผมป้อนตัวเลขไปเป็น 444 นะครับ 44 ตัวนะครับ อย่างนี้ ป้อนได้นะครับ ผมมาดู PLC อีกโรงงานหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่ง ก็ มาดูที่ map นะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่มี Data เช่นกันต่อไปผมจะผูกพันนะครับ หรือว่า map Data กันผมก็กด edit แล้วผมก็รูดมาตรงนี้นะครับ มาที่หัวข้อ select นะครับ map นะครับ ผมก็กด select ผมก็มี M 3000เห็นไหมครับ ขึ้นมาที่โรงงาน 2 แล้ว แล้วก็กดตรงนี้ 1 ที แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยแล้ว เรา map data ละ M นี้ไปสู่ M 3000 ของ PLC อีกจังหวัดหนึ่งละ จากนั้นก็ edit ตัวนี้ต่อเป็น Word นะครับ ก็มาทำการ mapping นะครับ data ก็ select นะครับ mapping D 3000 เช่นกัน แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งตัวนี้ใหม่เป็น 555 นะครับ ตั้งตัวนี้ใหม่เป็น 5 5 5 5 3 ตัวนะครับ ปึ้ง นะครับ แล้วผมก็ on ตัวนี้ด้วย M ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาดูโรงงานอีกที่หนึ่งนะครับ อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ มาดูที่ mapping data เห็นไหมก็มี 555 แล้วก็ on เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น นะครับ 666 นะครับ 63 ตัว เปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วผมก็ off ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็กลับมาดูโรงงาน 2 นะครับ ก็จะมี mapping data เห็นไหมครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ เดี๋ยวผมลองกลับไปที่ Data ฝั่งนู้นใหม่นะครับ อันนี้ค่าคงที่นะครับ โรงงาน 2.1 นะครับ คนละที่กันคนละจังหวัด ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ เดี๋ยวผมลองกดใหม่นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงเอง ผมกดโรงงาน 2 ไปนะครับ ดูนะครับ ผมก็มาที่ mapping ครับ อาจจะนานหน่อย ผมก็กด on off นะครับ แล้วผมก็กดเปลี่ยนค่าตัวนี้ใหม่เป็น 777 เห็นไหมผมส่งได้ทางเดียวนะครับ ปึ้ง นะครับ แล้วผมก็ off ไป กลับมาดูโรงงาน 2.1 ครับ ดูที่ค่า mapping เห็นไหมก็ off ไปด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะนี่คือส่งทางเดียวจากโรงงาน 2 มาโรงงาน 2.1 นะครับ2-1 นี้ผมจะส่ง 2 ทางบ้างครับ ผมก็ทำการกด edit ตรงนี้นะครับ map กลับนะครับ select นะครับ ก็มาเลือก M นี้เห็นไหมครับ M ตัวเดียวกัน map ก็คือทำงานได้ 2 ทาง เหมือนเป็น word ตัวเดียวกันแล้วกันนะครับ เป็น word ตัวเดียวกันนะครับ เป็นบิตตัวเดียวกันและ word ตัวเดียวกันด้วยนะครับ เป็นเปลี่ยนแปลงทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้านใดด้านหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ D 3000นะครับ ตรงนี้กด save ครับ ก็กดโอเคมาลองดูกันนะครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็นนะครับเดี๋ยวดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ 888 save ไปนะครับ แล้วผมก็ on bit ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูลง 2 ครับ ไปดูที่ mapping data ก็เห็นไหมฮะ ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ผมกด off นะครับ ผมก็ตั้งตรงนี้นะฮะจะตรงข้ามกับทีนี้เมื่อกี้จะครั้งแรกเนี่ยจะส่งข้างเดียวอย่างเดียวทางเดียวทิศทางเดียว แล้วก็อันที่ 2 ก็คือส่งป้อนกลับทั้ง2ทิศทางแต่ Data ตัวเดียวกัน ผมเปลี่ยนเป็น 999 นะครับปุ๊บนะครับ ฝั่งนี้ก็คือ 999 นะครับที่ Word แล้วก็บิตก็ off มาดูใน PLC อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงด้วยเห็นไหมครับ up off off ซึ่งก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งอยู่คนละที่กันเลยนะครับ เป็นต้นนะครับ นี่คือการ mapping data ครับผม สวัสดีครับ